วันนี้อยู่นอกสถานที่นะครับ
อันนี้คือ
ตอนนี้อยู่ที่ประชาอุทิศยี่สิบเจ็ดนะครับ มาซ่อมเครื่องของ Samsung นะครับ อาการขึ้น ดี อี นะครับ ก็อย่างนี้นะครับ หนูเล่นเละเลย ก็เดี๋ยวทำการแก้ไขนะ อันนี้สายเลย
อืมทำไมไม่มีที่เสียบอ่ะ
เคยซ่อมแล้วใช่ไหมครับ
ย่าง
ยังเหรอ
อืม
เอามาจากไหนอะเครื่อง ตัวนี้อ่ะ
เหรอไม่รู้เหมือนกันอันนี้ซื้อ ซื้อมาจากห้างไม่ได้เคยซ่อน
อ๋อ ไม่เคยซ่อมใช่ไหม
อืม
ไม่เห็นมัน
ไม่น่าใช่นะ
แต่น็อตมันไม่ตรงนะ
เออน็อตน็อตมันบางตัวตัวสั้นบางตัวตัวยาว
เหรอ ไม่รู้
แปลกๆ เหมือนเคยซ่อมเลย
แปลก
ตัวนี้ก็เหมือนมีคนพันแล้วมันพันเอง
หนูมันกัดอ่ะ
กัดพันนะเลย ก็เดี๋ยวถ้าทำเสร็จเดี๋ยวผมจะใส่ตะแกรงไว้ให้ด้วย แต่ว่าถ้า
เปิดฝาไว้
อย่าอย่าเปิดฝาทิ้งไว้ เพราะมันจะเข้าได้อีก ใช่ครับ มันก็จะเสียอีก เดี๋ยวต้องรื้อข้างบนก่อน อันตรายนะ <laughs> มันมันรั่วเอาไฟด้วยอันนี้
โอ้ใส่มาขะหมดใช่ไหม
สายพันธุ์แต่ต้องรื้อข้างล่างอีก
ชื่อ
แต่แต่ตัวนี้ไม่เคยซ่อนนะซื้อมาเออสองปีสะ
อ่า แสดงว่ามันมัน
สามปีมันก็พังเลยเนี่ย
มันเล่นเละเลยถ้าชื้นแบบนี้
ตัวแรกเนี่ยซื้อซื้อซื้อมาใช้ไปอย่างนี้แหละพังแล้วก็ซ่อมไปสองรอบทีนี้ก็เลยขายทิ้ง
อ๋อหนูไหมซ่อมอ่ะ
เพราะหนูนี่แหละ
อืม
ไม่ใช่ซ่อมแล้วต้องทำที่กันหนูไงไม่งั้นมันก็พังอีก
ต้องต้องการตัวไหน
ให้เนี่ยทำให้เนี่ยเดี๋ยวใส่ตะแกรงเหล็กให้แต่ว่าอย่าเปิดฝาไว้ มันมันจะไม่พังอีกถ้าเปิดฝาไว้ก็พังอีก <laughs> ใช่ค่ะถ้าซ่อมถ้าซ่อมแล้วไม่ไม่ใส่ตะแกรงมันก็จะเข้าอีกพวกเนี้ยมันไม่จบหรอก วันสองวันมันก็เข้าอีกแล้ว <laughs> ตอนนี้ก็ทำก็คือนี่สกราว
ไอ้พวกไม่เอาไม่ใช่
ฮะ
สว่านน่ะอยู่ไหน
สว่านอยู่ในถุงไอ้นั่นมันดอกอยู่เนี่ยก็ดอกดอกอยู่ในกลิ่นแรงด้วยนะ
แรงไฟ
ไม่เบานะ
โอเคเดี๋ยวรื้อทำความสะอาดด้วยนะครับ เละเลยนะ เปิดอยู่นี่ประมาณสองชั่วโมงอะ สาย สายใหญ่วะสายเล็กอ่ะ อืม ใหญ่ไหม
ได้อยู่ รุ่นเก่าคนอยู่แล้ว นิ่มอยู่
โชคใหญ่ อ๋อ
ทำกันล่าง
ตะแคง เอาเอาผ้ามาดิ เตะไปทำไมอ่ะเออ โอ้
อ๋อ
เดี๋ยวไว้ที่เดิมนี่วางไว้อยู่แล้ว โอ้โหอะไรเข้าเต็มแล้ว นี่มันเข้าตรงไหนวะเนี่ย โอ้เนี่ย มันเจาะทะลุเลยนั่นนะ เดี๋ยวซ้ำตะแกรงอีก ไม่มัน มันเจาะเลยนะน่ะ เออ มันอยู่ มันอยู่นานแล้วต้องหารูเลย
ข้างในมีแต่ขยะ
นั่นแหละเดี๋ยวเอาออกอ่ะถอดถอดอะไรนี่ออก ถอดน็อตออก เหมือนน็อตไม่ใช่แล้ว ประตูแปลกๆประตู ตึงไม่สวย เอาขยะไปกิน <laughs> โอ้ <laughs> กินน้ำสำราญนะ มีน็อตด้วยนะระวังนะ
ใช้น้ำแล้วใช้
น็อตเนาะอ่า
เหมือนน็อตถังเลย
โอ้ย ไอ้น็อตเมื่อกี้เก็บไว้ตรงไหนอ่ะ ไอ้ข้างหลังอ่ะ <laughs> อ๋อแมวมา
ได้กลิ่นหนูก็
เป่าออกแล้วมั้ง <laughs> เก็บออกวะ เออเสพานด้วย เดี๋ยวก็ตึงสายพานให้ด้วยนะครับ
เอามั้ง
มันจะออกหรือเปล่า ไอ้งานขึ้นครับ กระเป๋าเอาเปล่า <laughs> แล้วก็เด่นขึ้นไปเกินเหรอ ไอ้
ออกจากข้างบน
เอาจากข้างบนเลย
เออ
เฮ้ย ยกถังออกคว่ำเลยดีกว่ามั้ง ได้ไหม
เข้ามันเดิม
โอ้ ไม่ถึงไม่ไป ลึกไอ้จับไปโน่นนะ ไปเรือนี่ก่อนครับ ติดเลยวะ จับไปก่อนวะ มันติดมันกอกันเต็มอยู่เนี่ยฝั่งเนี้ย คว่ำเลยไหม
ซ่อมเลยไม่ดี
คว่ำ คว่ำต้องถอดอันนี้ไง ถอดเลยวะไม่ต้องถอดมั้ง อันเดียวนี่ ก็ยกออกเลยนะครับ อันนี้เยอะเนอะไม่ซาไปแล้วนะ คอนเสิร์ตด้วยนะตรงนี้ <laughs> บอกว่าเอาอะไรแย่ๆมาหน่อยไหม ก็ตัวนี้ค่อนข้างอยู่ไกลจากร้านนะครับก็เลย มาบรรเลงที่ บ้านเขาเลย เปิดก็เปิดมาให้จบเนาะ <laughs> ลองเครื่องเหรอ เป็นร้านเหรอ นี่ครับทั้งแมงสาบทั้งหนู ต่อ เอาอะไรสีเหลืองออกอะ ดึงออกได้ไหมไม่น่าได้
ได้นะ
ต้องมีอะไรจิ้ม ดึงเลยนะ <laughs> จิ้ม แป๊บ ปะก่อนมั้ง
ตอนแผ่นพลาสติก
นี่ใส่
กาวร้อนไปเลย
ฮะ ใส่ไปเลยเดี๋ยวทับอีกชั้นหนึ่งไม่อยู่หรอกหนูเยอะขนาดนี้ เดี๋ยวทับทับไปอีกชั้นหนึ่งเลย ใส่ไป เรื่องไงขึ้นวะ คว่ำเลยดีกว่ามั้ง คว่ำอย่างเงี้ย เฮ้ย เราแปะที่นี่เลย ใส่อันนี้ไปก่อน เดี๋ยวก็จะใส่ตะแกรงนะครับ เนาะตะแกรง แกรงเหล็กนะครับ เหล็กเคลือบสียังหนานะครับ สนิมไม่ขึ้น โอ้เจาะได้นะหนานะพลาสติกเนี่ย พลาสติกหนามากนะ มันไม่ได้เจาะตรงนี้นะเจาะข้างๆเลย ถ้าตรงนี้บางนะไม่เจาะเจาะเจาะหนาเลย
อืมเจาะหนา อันหนายังเจาะได้
ยอดเลย เดี๋ยวเผื่อไว้เลยนะครับก็ใส่ ทั้งแผ่นเลย ต้องสองชั้นมั้งเนี่ย มันดูไม่ค่อยใหญ่ โอเคเดี๋ยวใส่ตะแกรงตัวนี้ อันนี้ใส่ ต่อไปคือนะครับใส่ท่อหด แกรง สองชั้นนะ สองชั้นไปสองชั้นไปเลย ยังไงวะ เอาเจอกันเลย จะพับให้มันเอียงซ้ายขวาหน้าหลังเนี่ย ใจ <laughs> ตัดก่อนก็ได้มั้งไม่ค่อยพับมั้ง
อืม
เอาวางวางก่อน วางเฉยๆก่อนนะ ใส่ยากเหลือเกิน โดยประมาณก็ได้ กรรไกรไม่ได้เอามา <laughs> ชิมเล็ก เดี๋ยวจะพับหน่อยเนี่ยพับให้มัน ตัดก่อน เดี๋ยวให้ดูว่าพับยังไง เนี่ยนะ มันอยู่อย่างนี้นะครับ ก็ อ่าสองชั้นนะครับแล้วก็พับให้เอียงซ้ายเอียงขวานะครับ มันก็จะเท่ากับตัว รูมันจะเล็กลงเยอะเลยนะครับประมาณนี้นะครับ ก็จากรูเดิมมันนี่เนาะ รูเดิมมันใหญ่อย่างนี้นะครับก็เป็นพับ ครึ่งแล้วก็มาพับ ซ้ายขวาให้มันเอียงกันเยื้องกันนะมันก็จะ ทำให้รูเล็กลง นี่ตัวนี้ตัด นะครับ โอ้ ก็จะยิงน็อตรอบเลยนะครับ ตรงกลางยิง หาสั้นสั้นยาวเลย มุมข้างมันไม่เกะกะอยู่แล้วในตรงนี้ด้วย เกี่ยวที่ตัด
ท่านเอาจรวด
ขันเอา ตัดแล้วก็ขันลงมันก็ยิงตรงนี้เลย
ไม่อยู่แล้ว
มันคันเนาะ โอ้หนีบมือใช้มือจะหนีบ ข้างๆสัญญา เนี่ยตรงกลางนะต้องใส่เนาะ
อืมแล้ว
ใส่รัดนะ
ใช่แล้ว
ลวดลวดไม่รู้อยู่ไหน
เจอหลวงเลย
ฮะ
รวดเลย
อะไรต่อเลย
ใช่รัฐไง
เออ
หน้าไม่เห็น
เอามาจากโรงงาน ที่นี่หาไม่เจอเลยไม่รู้อยู่ไหน ความรอบ ของเหลือนะครับตัวนี้ไม่สนิมนะ อืม เจาะถอยนี่ออกแล้วหมุนมันดีกว่ามั้ง เออมาหมุน ใช่หมุน ยากไปวะ มันหักแล้วนี่หว่าเพราะแต่เขาหมุนไว้สุดเลย ทับข้างบนเลยเหมือนเดิม เออมีไอ้นั่นรองแล้วไม่ได้ปรับ นี่ตรงนี้นะ อืม ตัดมา เหมือนกันเลย <laughs> ตัดยังไงเลยอ๋อ ไม่เท่ากันเนาะ
แล้วตรงไหน
<laughs>
เอาไปที่ว่าง
เป็นอะไร
ใส่รัดสองตัวมั้ง
ไอ้กันหนูเหรอ
กันหนูครับ
หนูกัดสายไฟเหรอ
ก็ซ่อมซ่อมแล้วถ้าไม่ใส่อ่ะเดี๋ยวมันก็เสียอีกไม่เกินอาทิตย์หนึ่งหรอก
อันนี้เป็นสาเหตุจากสายไฟใช่ไหม
ใช่ครับ เอออันยาวอยู่นั่นนะ เออ สองนั่นก็แล้ว นั่นเล็กก็เลย เนี่ย ดาทมเดะ เดี๋ยวมันสงสัยสีขาวนี่แหละ โนโนมันสงสัย ตอนนี้ก็กำลังประกอบกลับนะครับ ไอ้ใส่นั่นมันด้วยไอ้ ใส่น้ำทิ้ง อืม พิชเชอร์เอาแปรงล้างหนู ตัวนี้ ไม่ใส่อะไรวะไปไหนนะ
อืม
ก็เดี๋ยวทำการลอง ข้างนอกก่อนนะครับ ไม่ไม่ไม่ดันมือได้ไหม
ได้
เปิดเลยได้ไหม
ไม่ได้
อืม ต่อ ฮะไปครับ นานนะอยู่กัน
มันซูมนานมันต้องคิดก่อน มันทีหนึ่ง
ให้ลองโยกเลย ถ้ามันหนุนอยู่งงมาก ไม่สนิทดีนะ ปรับได้ไหม
มาดูแล้ว
มันน่าจะ
ตึงเกิน
หมุนแล้ว หมุนแล้วนะครับ
สะท้อน
สอนหน้าไง
สะท้อน
เย็นดี
สายนะ <laughs> ชอบหล่นหน่อยนะ เดี๋ยวลองยกดูสิ อ๋อมันมี เซ็นเซอร์มันจับที่ฝาล่างไง เฮ้ย ใช่ไหมเซ็นเซอร์มันจับที่ฝาล่างไงใช่ป่ะ ลองยกยกลงที่ฝาบนเลยกดกด ยกเลยไม่ได้ <laughs> อยู่ฝาบนนี่แหละ จะงงว่าปิดไม่สนิท แต่มันได้อยู่
เอ้ามาเริ่มใหม่แล้ว
<laughs> นู่นเลยลงมาเลย
ต้องเปิดสูงอยู่ ถึงจะเนี่ย มานี่แล้ว
หืม อืม
มานี่ได้อยู่
อืม
อะไรนะ ฮะ
แล้วซักเอาอะไรกดไว้
เดี๋ยวนะ
ลองให้มันทำงานอย่างนี้
ฮะ กรอบปะ
ไม่ลองซักดู
หมุนแล้ว
ฮะ
หมุนแล้ว
ไม่ซัก มันออโต้ดู
อะไรสั่งออโต้ ยังไม่ออโต้โอ้ยังไม่ลงมา หมุนนะใบพัด หมุนไม่เห็นเลย โอเคประกอบไป
E ห้า
เออ
E ห้า
ฮะ ห้าสี่ห้าสาม
มองฝั่งนี้เป็น E ห้า
<laughs> โอเคแล้วประกอบไปลองน้ำข้างในนะครับ ทดสอบเติมน้ำนะครับที่ว่าน้ำเขามันไหลเบาและเป็นวันอาทิตย์ วันหยุดด้วยนะครับ ปั๊มไม่มีนะครับก็เลยเนี่ย เพื่อความรวดเร็วนะครับใช้สายยางช่วยเนาะ ตอนนี้ก็ทำการทดลองซักนะครับ โอเคตอนนี้ซักได้ปกตินะครับเดี๋ยว จะลอง สั่งปันแห้งนะครับ โอเคนะครับปล่อยน้ำปกตินะครับ จะลองปั่นก่อน ตอนนี้ถัง หมุนแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ ไม่มีอะไรนะครับ หนูเข้า กัดสายนะครับ แล้วก็ใช้เวลานานนิดนึง ก็ทำการแก้ไข ต่อสายใหม่นะครับ แล้วก็ตึงสายพานสายตะแกรงนะครับ ตรวจเช็คระบบ การทำงานต่างๆนะครับ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวส่งงานได้นะครับ